เบียร์เดอะวอยซ์พูดชัดเจนแล้วหลังโดนโยงข่าวฉาวแซบแฟนเพื่อน จากกรณีข่าวแซบสะเทือนโซเชียลในช่วง2 วันที่ผ่านมากับข่าวนักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์ ที่แอบไปมีอะไรกับหนุ่มที่นัดมาปาร์ตี้วันคริสต์มาสแต่ผู้ชายดันมีแฟนแล้วและแฟนก็อยู่ในงานวันนั้นด้วย และได้เห็นภาพบาดตาของเพื่อนสนิทและแฟนหนุ่มโดยทางเพจได้ให้รายละเอียดว่า นักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์วงในเมาส์ฉ่ำเขาก็จัดวันคริสต์มาสกันเพิ่งผ่านมาวันเดียวเองจัดกันแค่คนที่สนิทกัน10 คนก็ถ่ายก็กินอะไรปกติ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาหลับแล้วผู้ชายกับอดีตเดอะวอยซ์สาวกันในห้องทั้งที่แฟนผอยอเขาก็อยู่กุบอกเลยโคตรเลวอมึงรอเลย จากนั้นคนได้แห่โยงไปยังเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องสาวชื่อดังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีทัวร์ไปลงบนโซเชียลต่างๆของเบียร์เดอะวอยซ์ เผยถ้าเป็นเรื่องจริงก็รู้สึกผิดหวังในตัวเบียร์มากและรอฟังความจริงเรียกร้องให้ออกมาชี้แจง ล่าสุดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาโพสต์ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้ว ระบุเบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ข่าวออกไป 100% และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ และโพสต์ในช่องคอมเมนต์ว่ากล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำ อะไรบ้างจนกลับบ้านเลยค่ะ